มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุนะคะ เผยปลายฝนต้นหนาว อุณหภูมิลดฮวบค่ะ กรมอุตุเตือนเตรียมรับมือปลายฝนต้นหนาว สภาพอากาศวันที่ 7 พฤศจิกายน 64 นะคะ กรมอุตุเผยพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อน เข้าปกคลุมประเทศไทย ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ จึงทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะคะ อันหนึ่งค่ะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาถึงประเทศจีนตอนใต้แล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่เข้าปกคลุมประเทศเวียดนาม ลาวตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 ลักษณะเช่นนี้ทำให้ในช่วงวันที่ 7-13 พฤศจิกายน 64 นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกค่ะ หลังจากนั้นจะมีอากาศเย็นลงนะคะ รวมไปถึงมีลมหนาวและมีลมแรงค่ะ โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน อุณหภูมิจะลดลง 3-7 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ จึงทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยบริเวณอ่าวไทยนะคะ จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้นะคะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง และชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไว้ด้วย ฝุ่นละอองขนาดเล็กในช่วงนี้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจะมีน้อย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี แล้วก็อ่างทองค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และก็นราธิวาสค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ